โอ้โหนี่มันสัตว์ในตำนานปลาวาฬตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยนี่มันเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวสุดท้ายเฮ้ยทำไมเห็นแต่หางเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Sea Hotel Fish Scale ขอดเกร็ดปลาทะเลน้ำลึกกันในตอนที่ 9 กันแล้วนะครับผมก็สำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้โอ้โหลงไปน้ำลึกจนเกือบจะถึงเจ้าบอสตัวสุดท้ายกันเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตามเก็บเหล่าบอสตัวต่างๆเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เราจะได้ตัวอะไรกันบ้าง จะสู้กับเจ้าบอสรัวๆนี่ก่อนจะเริ่มจะบอกว่ามีดในการขอดเกล็ดของเรากลายเป็นมีดรองเท้าไนกี้เขียว damage 188 แล้วก็ fishing hook จะเป็นเจ้าทุงทุงทุง <laughs> damage น่าจะแรงน่าดูนอกนั้นอื่นๆก็เรียกได้ว่าอัปเกรดจนเกือบจะครบแล้วนะ skin ของมีดนี่ขาดอีกแค่2 skin เท่านั้นอุ้ยตอนนี้เปลี่ยนเรือได้แล้วนี่โอ้โหเรือโคตรเท่และตัวละครตอนนี้โอ้โหเปลี่ยนได้เหมือนกันนี่เจ้าทุงทุงทุงมาทุงทุงทุงตกปลาเลยเพื่อนอุ้ยใช้เหยื่อตัวเองด้วย <laughs> แม่เป็นทุงทุงทุงเหมือนกันตอนนี้นี่ลงมาได้ลึกถึง600 เมตรกันเลยทีเดียวสำหรับตะกั่ว โอ้ย โอ้ยทูริเมโรทูริซีน่าอย่ามาเอ้ยฉันยังไม่อยากขอดเกล็ดของนาย 1,500 เมตรด้านล่างจะมีเจ้าเหมือนจะเป็นม้าเพกาซัสเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนโอ้ยฮิปโปกระบองเพชร มา โอ้โหโอ้โหยังอึด เฮ้ยยังถึกทน แล้วก็เจ้านี่โอ้ย เฮ้ยวานเพชฌฆาตเฮ้ยโอ้โห นี่มันสัตว์ในตำนานเฮ้ยม้าเพกาซัส โอ้เราจะสามารถสังหารได้หรือไม่ นี่ใช้ step เดิมๆครับผม <laughs> เกี่ยวหน้ามันเอาละลองดูร่างกายมันหน่อยสิโอ้โหตัวใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ยท่าทางจะอึดเสียบท้องโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรถึกเหมือนกัน เฮ้ยตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาได้สิ่งมีชีวิตใหม่มา2ชนิดเราจะลองขอดเกร็ดด้วยรองเท้าไนกี้เขียว <laughs> นี่มันแคคตัสฮิปโปโปเตมัสต้นกระบองเพชรฮิปโป อุ้ยเกร็ดไม่เหมือนตัวอื่นใจเย็น ขอดหนามออก <laughs> หนามอันแหลมคมของมันจะทิ่มแทงโอ้ย50,000 เกร็ด เยอะเกินโอ้โหแล้วตัวนี้อุ้ยเป็นแผลอีกโอ้น่าเสียดาย Killer Whale Gatling โอ้โห เป็นปืนกลนะผมมาวานเพชฌฆาตปืนกลโอ้ย เฮ้ยจะขอดเกล็ดของนายเอง นี่โอ้ เฮ้ยแค่อันนี้ก็ ใช้ได้ดีแล้วนะสำหรับรองเท้าไนกี้เขียวตัวนี้นี่ 40,000 นะผมนี่ฉันมีแต่ของดีๆให้ขอบใจมากขนมปังกล้ามนี่ต้องกินอันนี้โอ้ย 18,000 ว่าแล้วก็เอามาอัปเกรดนี่ไฟส่องเพิ่มเติมกันดีกว่าจะได้เห็นชัดๆและตอนนี้เดี๋ยวเราจะอัปเกรดพลังของใบมีดใหม่โอ้โห Black Nike ไนกี้ดำแสนเท่ครับผม โจมตียากเย็นเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ ตำแหน่งที่ดีที่สุด อุ้ยแต่ว่า damage ไม่ถึงจริงด้วย โอ้โหย วนแบบให้กี่รอบดูสาย ก็ยังไม่ยอมตายเดี๋ยวเราจะอัปเกรด fishing hook กันก่อนนะเพื่อนโอ้โห white Nike hook แต่ก็น่าจะยังไม่รุนแรงพอนะเดี๋ยวต้องอัพเพิ่ม red Nike attack 80 green Nike hook เปลี่ยนสีมาเรื่อยๆ Black Nike damage เริ่มจะเยอะขึ้น Blue Nike รองเท้านี้สีสวยโอ้โห เบ็ดเขากวางแปลกดีนะอันนี้นี่เบ็ดกระต่ายโอ้โห เบ็ดผีเสื้อ มีแต่สวยๆโอ้โห เป็นปู damage 192 แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห Cthulhu hook อันนี้นี่เท่สุดเท่าที่เคยเห็นนี่ max level damage 220 เจ้าม้าเพกาซัสเตรียมตัวโดนบทขยี้ไปเลยเพื่อนโอ้ยเป็นตะขอที่เท่ที่สุดจริงๆเฮ้ยโอ้ย การหลบพวกนี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆว้ายโดนไปอีกหนึ่งตัว โอ้ยโอ้โหบางตัวก็ดักแบบเต็มๆครับผมแทบจะไปทางไหนไม่ได้ ได้แล้วเพื่อนมาโจะโจะโจะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวตอนนี้ มีตัวบนให้มาวนเวียน อย่าใกล้นะเพื่อนเดี๋ยวจะแบบว่าอุ้ยจะพลาดจึ๊กจึ๊ก นี่เจ้าเพกาซัส อุ้ยโดน damage รัวๆผม สายเบ็ดโจมตีไม่หยุด เฮ้ย มีตรงไหนที่โจมตีง่ายกว่านี้หรือเปล่า บางทีก็โดน damage เดียวบางทีโดน2 damage เรียบร้อยได้มาแล้วจ้าม้าเพกาซัส เปิดอัลบั้มดูซิอุ้ยตัวสุดท้ายเลยนี่หว่าก็คือเจ้าตัวนี้อู้ไนกี้งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอทำการเปลี่ยนเป็นมีดอันสุดท้าย Blue Nike โอ้โห ก็คือ อันสุดท้ายนี่เองมาขอดเกร็ดโอ้โหด้วยรองเท้าไนกี้ยักษ์ โอ้ Killer Whale เจ้านี่ เรียบร้อย perfect ติดปืนกลได้เท่จริงๆเจ้าตัวนี้อุ้ยสุดเท่เลยเพื่อนไนกี้ เกร็ดม้าเพกาซัสเฮ้ย อุ้ยยังแข็งยังเหนียว น่าจะขาดแค่ช่วงคอผม อุ้ย2 ที ยังเอาไม่ลง มา3 ทีเอาอยู่เพื่อน ยังเหลือเศษเศษ เฮ้ยส่วนตรงคอก็ สัก3 ที perfect เอ้ยตัวสุดท้ายนี่ปิดฉากที่นี่ไปได้แบบเรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเราลองลงไปดูแม่ใต้มหาสมุทรลึกที่สุด นี่ดูสิว่ามีความลับอะไรอยู่ที่ ด้านล่างสุดกันบ้างครับผมเอาละเพื่อน ด้านล่างสุด อุ้ยจะมีแบบพื้นทะเล โอ้รู้สึกว่า เฮ้ยด่านนี้นี่ด้านล่างสุดดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปดูที่ ทะเลไหนดีนี่ก่อนละกันทะเลในเทพนิยายจีน <laughs> ดูซิอาราบัมครับผมยังขาดอีก1 2 3 4 5 6 6ตัวผมไปเลยเพื่อนเดี๋ยวจะตามหาเจ้าปลาวาฬในตำนานชนิดใหม่อุ้ยต้องคอยหลบพวกปลาพวกนี้ให้ดีก่อนคิดถึงท้องทะเลแห่งนี้เหมือนกันนะถึงจะมีเจ้าปลาประหลาดประหลาดที่ไม่คุ้นเคยเยอะก็เหอะมาแล้วจ้า อุ้ยเจ้าปลาวาฬ นี่จึ๊กจึ๊ก อุ้ยคราวนี้สีสันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย damage ให้มันโดนเยอะๆหน่อยลอยขึ้นลอยลงอยู่นั่นแหละโจมตีอย่างยาก สิ้นใจอุ้ย คราวนี้ทำได้ดีมากเพื่อนอุ้ยตรงนี้นี่ยังไงก็น่าจะมีทางใหม่นะครับผมนี่สีน้ำตาลนะผมอันนี้ก็สีน้ำตาลของจริงอันนี้นี่อุ้ยสีโครนโอ้โหเจ้าตัวนี้มาใจเย็นๆนะผม ยังไงดาบของเราก็เป็นขั้นสุดท้าย เพราะฉะนั้น2ทีรู้เรื่องจรึบ perfect ครับผม 90,000 เตรียมตัวดูสีต่อไป ครั้งนี้ต้องเอาให้ครบมาแล้วจ้าโอ้คราวนี้สีเหมือนสายฟ้าครับผม ใจเย็นจึ๊ก นี่แหละองศาที่อยู่ตัว <laughs> สายเบ็ดกำลังจะหมดเจ้านี่ต้องตายก่อน เอาอะไรไปเหลือขึ้นบกแล้วจ้า สีใหม่มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนสีนี้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยรวดเร็วว่องไว ไปต่อเพื่อน <laughs> ยังเหลืออีกหลายตัวมาถึงแล้วจ้าหูครั้งนี้ออกเป็นสีเขียวๆครับผม สีคราวนี้ค่อนข้างจะถูกใจ วานสีเขียวลัวกระหน่ำเข้าไปจุดอ่อนของมันก็คือเขา <laughs> เพราะเป็นส่วนที่โจมตีได้2 damage ตายสักทีสิเพื่อนเรียบร้อยครั้งนี้สี green สีเขียวมาแล้วจ้าเจ้าเกล็ดเขียวนี่พืดปรืด อยากจะเห็นหน้าตาที่แท้จริงต้องขอดเกล็ด <laughs> ยิ่งผ่านไปเนื้อดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะตัวนี้นี่ 110,000 นะผมเฮ้ยคราวนี้ไม่ธรรมดาสีอย่างกับ ท้องทะเลมหาสมุทรสีน้ำเงินเข้ม ในที่สุดก็ตายขึ้นบกและจ้า ขาดอีกประมาณ2ตัวเดี๋ยวจับทีเดียวเลยละกันแล้วค่อยมาขอดเกล็ดแบบทีเดียวเลยนะมาเลยจ้าโอ้ ปลาวาฬสีม่วง เฮ้ยเท่สุดเลยไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันก็ตายอีกแค่ไม่นาน เจออาวุธสุดโหดของเราปาดขนาดนี้ จึ๊ก จึ๊ก ตายสักทีอุ้ย ครั้งนี้สายเบ็ดยังเหลือเฟือไปต่อครับผมแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายเอ้าปลาวาฬตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยนี่มันเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวสุดท้าย เฮ้ยทำไมเห็นแต่หาง โอ้ยทางลับเปิดแล้วเพื่อนเดี๋ยวบอกนะเรายังไม่สามารถฆ่ามันได้อ๋อต้องมาโจมตีหางตรงนี้ครับผมโอ้ยไม่ทันงั้นขอขอดเกล็ดตัวธรรมดาธรรมดาก่อนโอ้ยไม่น่าเชื่อเราจะเจอตัวเทพสีฟ้ามาก่อนโอ้ ตัวนี้นี่ใครชอบสีแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆสวยๆน่าจะถูกใจตัวนี้ส่วนใครที่ชอบสีม่วงตัวนี้แน่นอนนะผม ดี โอ้โห ม่วงได้ใจเดี๋ยวคราวนี้เราจะต้องเหลือสายเบ็ดให้มันยาวที่สุดเพื่อไปแบบว่าจัดการเจ้าตัวสุดท้ายครั้งนี้นี่แหละเราจะกำจัดตัวสุดท้ายกันให้ได้เดินทางสู่ประตูลับนี่มาแล้วเพื่อนเจ้าตัวสุดท้าย โดนซะเถอะ จึ๊ก มาจึ๊กจึ๊กนี่อุ้ยโอ้โหต้องโจมตีแบบสูงๆหน่อย ไม่งั้นไม่โดนนะผม เราจะสามารถกำจัดเจ้านี่ได้หรือไม่ เดี๋ยวต้องมาดูกันนี่ประหยัดสายเบ็ดเพื่อมาจู่โจมตัวสุดท้ายเห็นแต่หางซะด้วย <laughs> ตายสักทีเฮ้ยเบ็ดจะหมดยังไง สังหารตัวสุดท้ายขอเห็นหน้าตาหน่อยสิโอ้โหยนี่มันโคตรมังกรลับดราก้อนจิวหยินเกล็ดจะแข็งขนาดไหนเดี๋ยวมาขอดกันดีกว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เจอกับตัวนี้เฮ้ยเราก็นึกว่ามีแต่ปลาวาฬโอ้โหมังกรตัวสุดท้าย เกล็ดอย่างหนาอย่างแข็งขอดเกล็ดเจ้ามังกรลับ ใบมีดของเรา เฮ้ยกลายเป็นเล็กไปเลยเพื่อนนี่ขนาดใบมีดสุดท้าย เราจะล่อแบบว่าด้านล่างก่อนละกันนะเพื่อนอุ้ยเกล็ดของมัน ยังแข็งเอ้ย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 เริ่มหลุดลอกครับผมมาเราจะเอาแบบว่าไม่ให้แบบมีบาดแผล อุ้ย ใจเย็นๆเพื่อนเกล็ดตั้ง 150,000 อู้ ยอดเยี่ยมค่อยๆค่อยๆเกล็ดมันแข็งจริงๆ แล้วก็มีแบบว่าด้านบนตรงลำคออีก อู้ เฮ้ย perfect โอ้ย ดูเขียงสิเพื่อนโคตรเล็ก <laughs> เทียบกับตัวมังกรยักษ์เอาละเราจะเดินทางไปที่ทะเลลึกแห่งแรกดูสิเปิดอัลบั้ม มีอีกประมาณ3ตัวครับผมเจ้ากอซิล่านี่ก็น่าจะมีแบบตัวสุดท้ายเหมือนกัน Fishing Hook damage ยังไม่เยอะอาจจะต้องอัปเกรด damage ของตรงนี้ให้เยอะๆไปก่อนไม่งั้นเจอตัวสุดท้ายนี่อาจจะสู้ไม่ไหวเอาเป็นว่าสำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแม่เพราะว่ากว่าจะอัปเกรด Fishing Hook นี่น่าจะใช้เวลานานใครที่อยากจะดูเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายของในทะเลลึกแห่งนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะไว้จะมาต่อให้ดูกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ